The town inside me and everyone's voice.
ดอกแรมคินแฮดดอฟริน เอาทุก
โอเคด่านนี้
เกิดด่านนี้
เอาจริงด่านนี้จะว่าง่ายก็ง่ายแต่ว่ายากก็ยากนะ
ปั่นสามอีสปอร์ตเลยทุกคน
กูอยู่ขวาล่างนะเว้ย
ขวาล่างใช่ไหมกูอยู่บนน่าจะบนขวา มาไหมวะ
ปั่นขวาล่าง
พ่อพ่อกูมาแล้วเอาพ่อกูอยู่ฝั่งนี้ด้วย โอ้ my god พ่อเจ๋จะทำหนูเลย พี่รอหนูด้วย
Nope.
พ่อกูตามมาติดๆครับ โดนไงโอ้โอ้
แล้วเน็ตกูกากไง
ยังยังยังก่อนนะยังก่อนนะยังก่อนนะอยู่ เฮ้ยหืม วาร์ปมาโอ้วาร์ปมา แล้วกูจะดึงมันออกยังไงวะ
มันต้องมีคน อี เอ็ม พี ออกไม่ได้
เฮ้ย ยังยังก่อนยังก่อน ทุบไม้ทุบไม้เล่นแล้ว วาร์ปมาแน่เลย
คือถ้าเกิดมันยิงใส่มึงรอบจะวาร์ป
เออใช่ กูจุกอยู่ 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 โอ้ยเสียวรังแบบชิบหายเลย วาร์ปมาแล้ววาร์ปมาแล้ววาร์ปมาแล้ววนซ้อนวนซ้ำวนกลับ อ้าวโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย ยิงกล้องวงจรปิด หาหาท่ายิงแล้วจังหวะนี้ ทำอะไรวะเข้าบ้านไปแล้ว กูคานเข้าไม้ดีกว่า กูคานเข้าไม้แล้ว เอาอะไรเพื่อน
เพื่อนวิ่งไปอ้อมไปช่วยไหม
เพื่อนเอาไปช่วยกูอยู่ในไม้เรียบร้อยแล้วเอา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 
ไม่
ไอ้เหี้ยมึงเดินวนมาทำไมเนี่ยไอ้คนเนี่ย
เพื่อนอยู่ไหนไอ้คนหนึ่งอ่ะมันไม่ช่วยเหรออยู่ด้วยกันอ่ะ
อ้าว มันอยู่ด้วยกันทั้งสองคนเลยเนี่ย ทำทำอะไรไม่รู้ล้มไม้ไปแล้วด้วย
จะช่วย
เอาไม่ช่วยสักคนเลยแล้วเดินหนีโอ้สุดยอดครับ
คือทำไมมันไม่มันไม่วิ่งคนละทางวะ
เอาแล้วคน แล้วใครเนี่ยเอาแล้วมาทำไม
กูต้องมาแต่ไกลนะทีมนะ
โอ้ล้มทำไมไม้ตรงนี้สำคัญอยู่ กล่องนี้เหรอวะ น่าจะกล่องนี้แหละ คลิกขวาค้าง
มันดูยังไงวะว่าเขากำลังเล่นกล้องอยู่ แม่งว้ามา กูฉีกมาช่วยเพื่อนแบบ easy
อ๋อแล้วก็
แล้ว อี เอ็ม พี เอ็ม พี เอ็ม พี ไป ทางมึงก็ปา อี เอ็ม พี ดิ
มันปาไม่อ๋อมันต้องกดอีกครั้งไอ้เหี้ยกูกำลังหาวิธีใช้อยู่ไอ้เหี้ย มันต้องกดค้างให้ถึงระยะหนึ่งก่อน
แล้วทำอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันมันมีกล้องตรงนั้นมาฮิวก่อนมาฮิวหน้าบ้าน
มีเหรอไม่มีแล้วเนี่ย
ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว มีอยู่ตัวเดียว เอาพ่อ พ่อมาหากูอีกแล้ว พ่อจ๋า โอ๊ย โอ๊ย อือหือวับ วับตี เฮ้ยเออหนึ่งพันหนึ่งพัน หนึ่งพันให้กับความลุกโลดนี้หนึ่งพันให้กับความลุกโลดนี้ โดดลงไปเฉยเลย ปั่นเลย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  วาร์ปแล้วน่าจะวาร์ปไปหาเพื่อน โอเคเพื่อนโดน
เดี๋ยวกูช่วยเลย
ตรงนี้มีกล้องตรงเสาไฟฟ้าหนึ่งตัว แค่นั้นไม่มีละ sit up เล่นหนึ่ง ไอ้เชี่ยมันเปิดกล้อง หนีกัน
บล็อกบล็อกบล็อกกล้องอยู่เฮ้ยทางตรงนั้นมีกล้องเข้าบ้านไป มันยิงกล้องใส่กูแล้วนะ ข้างบ้านมีกล้องนะเว้ย
โอเค
มันว่ามา
โอเค เฮ้ย perk ยกไม้มันยกได้รัวๆเลยเหรอวะ
ไล่เพื่อนอยู่บ้านใหญ่
เฮ้ย perk ยกไม้มันยกได้รัวๆเลยว่ะราม แต่แค่ต้องใช้เวลาสี่
เออกูทัน
ไอ้เชี่ย what the fuck อ๋อมัน
กูมาปั่นซ้ายล่างนะเว้ย
อ๋อมันอ๋อมันจะโหลดกล่อง โอ้ นี่ไง กล่องมันจะมีแบตเตอรี่บอกอยู่ว่าโหลดได้ถึงเท่าไหร่แล้ว แล้วก็สามารถกลับมาเก็บได้ที่เดิม โอเค โอเค ถือว่ากล่องใช้ได้เรื่อยๆ โอเค เยี่ยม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 
ปั่นอยู่ซ้ายล่าง
เฮ้ย ยกไม้ กูยกไม้ กูยกไม้ เนี่ย perk มันยกได้รัวๆเลยว่ะราม ไม่ลดด้วย เจ๋งซะเอาป่ะ perk ยกไม้ยกได้ตลอดกาลเลย ไม่ต้องรอ cooldown แล้ว
แบบไม่มีคูลดาว
เออ ไม่มี cooldown แล้ว คือมันจะใช้งานได้ตลอดอยู่เลย แค่เสียเวลาสี่วิในการแบบยกเลย
เข้าบ้านใหญ่ไปช่วยเพื่อน
โอเคไปช่วยเลยไปช่วยเลย มัน
มันอยู่บ้านใหญ่
โอเค มันดูกล้องอยู่แน่ๆเลยตอนนี้
เล่นกล้อง
เล่นกล้อง อย่าเล่นเพลิน อย่าเล่นเพลิน เสร็จโว้ย
ไปปั่นด้านบนบ้านใหญ่
เชี่ยพ่อมา
เดี๋ยวนะ บ้านใหญ่มันเปลี่ยนไปว่ะทาย
โอ้ killer ไปบ้านใหญ่นะ killer ไปบ้านใหญ่นะ
เออกูกูกูเซ็ตไอ้นี่เอง
เดี๋ยวกูหาเครื่องก่อน โอ้มันไม่ได้ทำลายมันช็อตนี่หว่า
ลงห้องวีเฮีย กูมึงรีบๆปั่นเถอะไอสัตว์เอาให้เสร็จเลย
<laughs> แล้วกูปั่นอยู่กูปั่นกับเพื่อนอยู่ พวกกูมีสามัคคีคือพังอยู่ไม่ต้องห่วง กล้องตัวนี้มันช็อตอยู่เพราะฉะนั้นมันดูตรงนี้ไม่ได้ ก็น่าจะไม่มีตัวไหนดูได้ ปั่นต่อแล้วกูปั่นอยู่ตรงกลางถนนด้านบนเลย
กูปั่นกลาง บ้านใหญ่
โอเคได้ กูจะเสร็จแล้วเนี่ย
เออแข่งเสร็จเลยแข่งเสร็จเลย
เสร็จ
เฮ้ยมันกล้องเห็นกูไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย killer เฝ้าอยู่อ่ะ
เยอะเฝ้าอยู่
มันมันเล่นกล้องอยู่มันเล่นกล้องอยู่
โอเคมันนึง
เห็นกูแล้วกูลากเข้าบ้านใหญ่
ลากไปเลยลากไปเลย ลากไปเลย
มีอะดรีนาลีนนะ
อ้าว เพื่อน
แล้วเสร็จเลยไงแล้วกูแตก
เพื่อนทำไมกันทำกันอย่างนี้
เฮ้ยทำไมมันเดินเร็วๆแปลก
มีอันนี้หรือเปล่าอ๋อไม่มี
ๆกูลากกูลากลงล่าง
เลยครับความเร็วแสงไอ้เหี้ย ดึงประมาณสิบวิลงมาเลย
เฮ้ย ประตูอยู่ไหนบ้าง
ประตูอยู่เห็นไหมเห็นไหมเห็นกูไหม
โอเคกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
วิ่งวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว มากูมากูมากี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
โอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
โอเควนก่อนวนก่อน
แตก
โอ้เวนละ
เปิดเลยโอ้โห
อ๋อ เพื่อนกวนตีนแจก เพื่อน โอ้ขั้นกล่องยังโหลดไม่เต็มต้องมากดปุ่มรออย่างนี้เหรอเนี่ย ถามจริงตุ๊ดตุ๊ดเนี่ยนะ มามาตุ๊ดตุ๊ดก็ตุ๊ดตุ๊ดไว้
เนี่ย
ล้มสองเอาแล้ว
จะอุ้มแล้วมันช่วยกูได้ช่วยกูได้ช่วยช่วยกูได้ช่วยกูได้มันอุ้มแล้ว
โอเคโอเค
เพื่อนสวย เปิดออกไปเลย
เปิดเลย
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเปิดเปิดอืม
เปิดดิ ยิงปะยิงปะ
หิวอ่ะ หิวไหมหิวไหม เชี่ยหิวโคตรเร็ว นี่ไงกูมี perk สำคัญสำคัญทั้งนั้นอ่ะเข้าใจบ่ฮะเข้าใจบ่ฆาตกรพอเหอะไป กระท่อมโรหิตร้านเก็บของเก่าออโต้ฮาเวน มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ Dead by Daylight ฮะ
ว่าโอ้ยยังเกิดข้างบนสามคน
กูฉีกไปบ้านเล็ก
ลงล่างไปเลยเอ้ยนี่เมซิสนะนี่เมซิสนะ
ในมีซิดแล้ว
กลาง map เมื่อกี้เนี่ย
เจอพี่แกบ่อยจังว่าช่วงนี้
เดินขึ้นบนมามันน่าจะมี perk มันอ่ะ
เปิร์กมองต้นเกมโอ้คุมเครื่อง
perk มองคน
คุมเครื่องด้านล่างสามเครื่องเลยจ้า มันเดินมาเห็นกูละ น่าจะแขวนในไม่ช้า แขวนแล้ว ไม่ใช่ตะขอหายนะ กูจะลากมันลงเล่นบ้าเอ้ามันไม่มาหาว่ะ ทำไมวะ
ได้ไหน
มันฉีกเข้าแมสใหญ่ไป แมสเทพไปอะฝั่งซ้ายบน
ช่วยได้หรือเปล่า
ไม่ได้มาหากูแล้วมาหากูแล้วกูจะลากลงเล่นด้านล่าง เอามันไม่มาหากูเฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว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 เอามันคุมโซนไอ้เหี้ยเฮ้ยเห็นกูแล้วเห็นกูแล้ว เฮ้ยไม่มามันคุมโซน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาบ้านเล็กเหมือนกันเนี่ย
บ้าน บ้านเล็กอยู่ฝั่งซ้ายบ้านเล็กอยู่ฝั่งซ้ายล่างล่างสุดเลยล่างสุดเลยอยู่ตรงแถวแถวเนินกูปั่นอยู่กูปั่นอยู่ตรงเนินกูปั่นอยู่ตรงเนิน อ่าช่วยได้เลยช่วยช่วยช่วยเลยมันเล่นอยู่ด้านบน
แขวนบนเนิน
มันคุมโซนบนมันคุมโซนบน
มีมีนี่นะมีทื่อเครื่องแล้วเวลาล้มคนเครื่องระเบิดนะเลย
โอเคโอเคโอเค อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่รัศมีไม่ถึง คุมโซนไหมน่าจะคุมโซนแถวบนน่ะ อ่าบ้านใหญ่บ้านใหญ่หน้าบ้านใหญ่อะเออกูปั่นครึ่งนึงนะกูปั่นครึ่งนึงทิ้งไว้ ไม่รู้ว่าทุกอย่าง
แล้วกูมาไง แล้วมันเห็นกูแล้วไง
เดี๋ยวมันเห็นแล้วไง ไม่เห็นแล้วแล้วทำไมก็ช่วยดิลองไหน
อะไรเพื่อนเฮ้ยมันมันจะซ้ำคนเจ็บว่ะ
มาสร้างว่าเจ็บ body block เลยก็ได้ body block เลย
บอดี้ไม่ได้กูฉีกมาแล้วกูนึกว่ามันจะไล่กู
ชิบหาย เพื่อนอยู่
ไปปั่นนั่นน่ะอ่าซ้ายบนซ้ายบนเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายบนมันมันเอ้ยมันซ้ำมันจะตายมันจะเอาตาย
ไอ้เชี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน อืมกูบล็อกให้กูบล็อกกูเสียเลย เสียไม่ได้กูต้องฉีกออกเอ้าโอ้โหแส้มันโคตรยาวไอ้สัตว์ เพื่อน เอากูลืมกูไม่ได้ติดเชื้อ <laughs> ก็นึกว่ากูติดไอ้นี่กูนึกว่ากูติดเชื้อมาก่อนแล้วโอ้โหลืมไม่ได้ติดเชื้อมาก่อนด้วย โทษเพื่อน sorry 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 ผมต้องขอโทษจริงๆ
ต่อเลย ไม่เอาสุดไม่เอาสุดคนนี้
อ๋อเพื่อนนะ เพื่อนน่าจะไปไปช่วยนะ
ไม่ไม่ไม่มันไม่เอาสุดเว้ยมันมันมันวนกูอยู่ เพื่อนอยู่ล่างกลาง
เพื่อนทำอะไร
เพื่อนมันหนีไปเมื่อกี้มันมันปั่นอยู่ใกล้กู กูเลยเห็นเพื่อนละ มันปั่นให้เสร็จก่อนเลยก็ได้
โอเค
ให้กูตกเสร็จก่อนแล้วเข้ามาช่วย
โห body block
เฮ้ยทำไมกูบล็อกเพื่อนไม่ได้
ชิบหายแล้วอยู่ไหนวะฆาตกรอยู่ไหนวะ
แต่ได้บล็อกหน่อยบล็อกหน่อย
อืม
ไอ้เหี้ยไม้อยู่ไหนนะ
อืมไม่รู้
ไปเลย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 
กูฉีกแล้วนะกูฉีกออกมาแล้วนะ
ไล่มึง ไล่มึงไล่มึง
ไล่กูเหรอ ฮะ เอาเพื่อนพ่อมาเพื่อนพ่อ
เฮ้ยเจอเพื่อน
พ่อมาเพื่อนพ่อมา เอาเชี่ยไม่ไล่ต่อด้วย เฮ้ยมาหากูมาหากู เออมาหากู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 
โอเคเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน
วิ่งไล่
ไม้ด้านบนกูยังไม่พับสักแผ่นเลยนะไม่แน่ใจว่ามันเพื่อนพับเอง
อืม ไอ้เชี่ยตรงนี้ไม่ไม่มีอะไรเลยเว้ยไอ้สัตว์มีละ
ว่ามันยังไม่ได้พับ
ทำไมกูชอบเจออะไรแบบนี้ตลอดเลยวะเนี่ยโดนครั้งแรกโดนครั้งแรก โดนครั้งแรกมันมันเดินไปอ่ะบ้านเล็กไปเดินไปบ้านเล็กตรงกลางตรงกลางบ้านเล็ก มันเดินไปบ้านเล็ก
เอ้ยอย่าบอกนะว่าเห็นกูอ่ะ
อ่าเดินเดินไปบ้านใหญ่เดินไปบ้านใหญ่
นี่นึกว่าจะเห็นไอ้สัสกูอยู่ในตู้บ้านเล็ก
เดินเดินเดินไปบ้านใหญ่แล้วไปหาเพื่อนแล้วไปหาเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้ว
มากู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 มา
เวสเกอร์โดน nerf แล้วต่อไปก็ต้องเป็นมึง กูแช่งเลยโอ้โหด่านไอ้สัส โรงเรียนประถมมิสวินไซเลนฮิล
ไม่ตัวเดิมนั่นน่ะตัวใหม่
ซิงคูลานิตี้ไอ้เหี้ยตัวใหม่ ไอ้หุ่นไอ้หุ่นบักหุ่นบักหุ่น
น่าจะมาขวามือกูนะไม่มาขวา ไม่ครับ ไม่ได้
กูโดดลงมาแล้ว ไอ้เชี่ยมันอยู่ด้านล่าง มันอยู่ด้านล่าง
กลัวปะเนี่ย
เออมันอยู่ด้านล่างมันเล่นกล้องอยู่ด้านล่างเนี่ยไอ้เหี้ยนี่โดดมาจ้าเอ๋มันกับมันพอดีเลย ไอ้เหี้ยในด่านเนี้ยกูไม่ชอบตรงที่มันแบบเสียงหัวใจมันอยู่ด้านบนหรือด้านล่างนี่แหละ
ไม่เป็นไรคราวนี้กูใส่ perk นี้มาอยู่
แม่งเมื่อกี้แบบโอ้โหกูตกใจเลยนึกว่ามันเดินมาแถวเรา สัตว์กูโดดลงมากูเจอหน้ามันโอ้โหมันอยู่ข้างล่าง ไอ้เวร
เพื่อนยังไม่ปั่นเลยนะ
เพื่อนเหรอโอ้เพื่อนคากดกล่องตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอยู่แล้ว อ่าคอเด็ดก็โดนไล่อยู่ มีแต่พวกเรานี่แหละที่ปั่นไปไปหาปั่นเครื่องอื่นต่อเนี่ย แต่เกมมันยืดไปหรือเปล่าวะรู้สึกว่าจะเป็นพวกเรานี่แหละที่ยืด เอาที่เครื่องไม่อยู่ด้านหลังเอาสามคนเลยไป let's go
สาม
สามสปอร์ต แบกได้ยาวๆอยู่หรอคอเด็ด กูเชื่อในคอเด็ด
พับได้พับเพื่อน พับได้พับ
พับเออพับได้พับไอตัวเนี้ย แม่งอยู่ไหนวะโอ้โหไม่ติดอยู่บนโซ่มึงบ้าปะเนี่ย
ฉีก
ไอสัตว์
กูฉีก
กูหาอยู่นี่มันติดอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงโซ่
แล้วกูฉีกนะ
กูปั่นอยู่ตรงกลาง ตรงกลางสวนสาธารณะเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย
โหเฮียตรงกลางมันติดตั้งเยอะ เล่นตรงนี้ก็ระวังหน่อยแล้วกันไอ้เชี่ยเพื่อนมึงกับกูต้องแข็งว่ะ โอ้โหมันมีตะขอหายนะเสียงประสานในความเจ็บปวด
เพื่อนช่วยเลยเพื่อน
หา อี เอ็ม พี กันนะกู ตรงถุงกลางมันเยอะไปเอาไปฮิวเลยก็ได้
เฮียอยู่เฮียอยู่
กูจะกลับไปปั่นตรงกลางอยู่ คอเด็ดถูกไล่อยู่เพื่อนเอาหน่อยแข็งหน่อย
เฮียคอเด็ดกดตายยากวะหรือเปล่าวะ
ไม่รู้น่าใช่ไม่ใช่แต่เทพเกินไหม ติดกันละนาว อืมกูบล็อกให้คอเด็ดหนึ่งที เพื่อความรู้สึกที่เป็นมิตรโดนอีกแล้ว เฮ้ย เอ้าเครื่องนั้นเสร็จแล้วโดนล็อกเลย
อ้าวแล้วทำไมกูโดน
ติดเชื้อไง
กูโดนได้ไง
ติดเชื้อไอ้เหี้ย
ยิงกันก็ติดเหรอ
เออเขาอยู่ด้วยกันนานๆมันจะติดเชื้อไอ้เหี้ย เมื่อกี้พวกกูก็ติดกันสามคนเลย ไปอยู่ใกล้กันเกินไป เดี๋ยวไปเออไปเอาอีกกล่องแล้วก็เปิดเลยเปิดแล้วก็
ดึงกล้องมา เพื่อน
แล้วก็ชาร์จพร้อมกันเลย ไอ้เหี้ยพ่อ โอ้พ่อกูมา เอา เอายิงคนโดนเพื่อนด้วยโอ้โหสุดยอด เอายังไงเดี๋ยวเอากูบังให้แล้วกันเพื่อนเอออย่างนั้นกูก็เจ็บให้ ไปละ เจ็บให้ตลอดแล้วกูอะ เอาเพื่อนหลุดโอ้ my goodness วาร์ปมา เอาแล้วตรงนี้ไม่มีอะไรเล่น โอ้โหตรงนี้ไม่มีอะไรเล่นเลยเออ ไม่เป็นไรกูโดนเล็กครั้งแรก ปั่นเลยปั่นเลย โอเคมันเดินไปละ ใครอยู่ข้างหน้าระวังนะสองคนนั้นน่ะ
ไปไหน
สองคนนั้นน่ะใครอะ
กูเอง
โอเด็ดลูก เอาจริงเหรอเนี่ย ไปเลยไปเลยมัน warp เหรอมัน warp ตามใครตามมึงเหรอ
ไม่ไม่
เอ้ามันไปไหน จุกเลยจุกเลย
แย่ละ
อ๋อชิบหายแล้ว
เฮ้ยปั่นเลยไปเลยปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยมันอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างเพื่อนน่าจะตายแล้ว
อยู่ด้านบนด้านบนมันขึ้นไปด้านบนเมื่อกี้เองเนี่ย เพื่อนมา กูเอาให้เลย อึ๊บเออกูล้มแทนกูล้มแทน เพื่อนนายต้องมีชีวิตอยู่ อยู่เพื่อชาติ เออเอากูเนี่ยเอากูเนี่ยเออเอากูเลย ไล่ต่อด้วยเพื่อนฉีกไป ฉีกได้แค่ไหนก็ฉีกไป ปั่นเลยหาเครื่องปั่นเลยมึงอะหาเครื่องปั่นด่วนเลย
ด้านล่างอ่ะเสร็จไปหลายเครื่องนะจะเหลือด้านบน
เพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนอยู่นู่นโอเค เพื่อนกูเสียเฟสให้กูเสียเฟสให้ กูยอมแลก โอ้เพื่อนไม่โดนดึงหลังไอ้สัตว์ โอ้เพื่อนไม่น่าเลย เครื่องมันจะอยู่อยู่ด้านล่างห้องเรียนเมื่อกี้ กูต้องลงกลับไปปั่นว่ะ
ไอ้เหี้ยคือถ้าเกิดตีเต็มได้นะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยกูเจอฮิวกูเจอฮิว
ทาง
เอาเชี่ยมึง
ยิวเลยยิวเลย
เอาแล้วเอาเชี่ยมันมาแทน E เดี๋ยวกูเก็บ อี เอ็ม พี กับพี่ฮิวได้เพื่ออะไรวะเนี่ยกูงง
ด่วนด่วน
ขอแบบด่วนๆ ไปเลย
ไปไป
เออไป ลันโกเว โอเคโอเค กูพยายามตามหาเครื่องอยู่ เฮ้ยมันมันเล่นกล้องอยู่ตรงนี้นี่หว่าไอ้เหี้ย มันเล่นกล้องอยู่ตรงนี้นี่หว่า อยู่ตรงกลางแมปเลยไอ้เหี้ย เก็บลง เก็บลงไม่สตาร์ทออนเลยว้าว
ตรงนี้ก็มีกล้อง
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยวนก่อนวนก่อนวนเออหนึ่งพันนะกูให้หนึ่งพันเต็มเต็มนะจับยูอ่ะ กับยูกูให้แล้วกูไปละ สแกน เฮ้ย อึ๊บ เอาเว้ย มาวัดกัน ไอ้นุ่ม โอ้ไอ้นุ่มไม่ว้ามาเนี่ย โห ไม่มีไม้
ห้องนี้มีไม้ปะไม่มี
ไม่มีโอ้จบแล้ว มันจบแล้ว ลาสัญญาเออ เฮ้ยเป็นขึ้นสูงๆเลย เอาไว้สูงๆนี่แอบเนียน เคิดเนียน อะไรให้ออกโอ้ใจดีจ้า เดี๋ยวเราออกนะ เอาว่ะ มันไม่ปล่อยให้กูไปอยู่แล้วไอ้คนนี้ เออ
เอาจริงแมตช์นี้รอดสี่นะถ้าเกิดเพื่อนไม่
เออท่านท่านไม่ชัดปลั๊กอะรอดอยู่
มันช็อตนั้นมันมีคนคอเด็กแค่คนเดียวโดนแขวนเฟส แต่อีกสามคนยังไม่โดนแขวนเลยช็อต
ไม่นะเพื่อนชักปลั๊กทำไมอะ โอ้ โอเค